สวัสดีครับ ผมเจมส์ อมตวิวัฒน์และนี่คือเรื่องราวของผมและ McJEANS ครับ ผมชอบ P-C-D-A Plan Check Do Act ซึ่งผมเรียนมาจากบริษัทฝรั่งสมัยเริ่มทำงานทุกวันนี้ก็ยังใช้ความคิดแบบนั้นอยู่ ตัว P คือการคิดการ plan เสร็จแล้วก็ดู พอดูเสร็จก็เช็คว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเราทำถูกไหม ถ้าถูกก็โอเค ถ้าไม่ถูกก็ต้อง take action เราจะแก้ยังไง Environment เราเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องมี flexibility adaptability และก็ speed ในการเปลี่ยนผมจบทางด้านเศรษฐศาสตร์กับ statistics เรียนจบก็ไปทำงานที่ World Bank ที่ Washington DC แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาที่เมืองไทยทำ Marketing อยู่ P&G 7 ปี เสร็จแล้วก็เปลี่ยนงานไปเป็น Marketing Director ของ Coke ที่ North Asia ที่เกาหลี ไปประจำอยู่ที่นั่นประมาณ 3 ปี ย้ายไปเมืองจีน 3 ปี ย้ายไปฟิลิปปินส์ 5 ปีเป็น GM ของโค้กที่นั่นกลับมาเมืองไทยทำงานที่ Minor ไปเป็น CEO ของ Retail แล้วก็ย้ายมาอยู่ Mac ครับ ก็ CEO ผมเรียกว่า Chief Everything Officer <laughs> ก็ดูแลแบรนด์แล้วก็ทุกแผนกในหน้าที่การทำงานตั้งแต่โรงงาน Marketing Sale E-commerce ทั้งหมดอะครับ Inter หรือ Local จริงๆแล้วคือ objective มันเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันมาก เพียงแต่ Inter นี่อาจจะใหญ่ multi country Mac เป็น local brand นะซึ่งมีข้อดีเยอะ ข้อดีเยอะคือเราสามารถตัดสินใจอะไรได้เร็ว เพราะว่าการอนุมัติการ agree เนี่ยมันอยู่ในความ responsibility ของเรา แล้วก็ speed ค่อนข้างจะเร็ว แล้ว value chain ของ Mac เนี่ยยาวตั้งแต่ manufacturing distribution sales marketing ทำหมดเลยรายใหญ่เนี่ยกว่าเขาจะใหญ่ได้แต่ก่อนเขาก็เล็ก เขาก็ใช้เวลา build ขึ้นมาไม่มีใครที่เขาใหญ่ overnight แต่ว่าบางทีมันก็เร็วช้าแล้วแต่ environment แล้วแต่ need มันก็ต้อง capture opportunistic นิดนึง คุณภาพนี่เป็น prerequisite ถ้าคุณภาพไม่ดี message อยู่จะดีแค่ไหนก็ไม่ success ต้องทำคุณภาพให้ดี availability คือมีจุดให้ consumer เข้ามาจับต้องสินค้าอยู่ได้เป็น key emotional เนี่ยเป็นจุดแตกต่างกับคู่แข่งได้ quality สไตล์ต้องเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขา อยู่ต้องทำให้คนรู้จักแบรนด์อยู่นะฮะเดี๋ยวนี้มันง่าย barrier ของการแนะนำสินค้าใหม่เนี่ยมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะฮะต้องมี physical store เดี๋ยวนี้อาจจะมาทางออนไลน์ จะขาย IG เดี๋ยวนี้มี TikTok เป็นสิ่งที่ต้อง Build ใน plan ว่าเราจะ reach awareness ยังไง แต่ว่าแบรนด์ you ก็ต้องมีจุดยืนของตัวเอง เบนซ์กับ BM ต่างกันยังไง ทำไมคนถึงยอมจ่าย เงินซื้อเบนซ์ emotional content นี่ก็สำคัญมาก ใส่แล้วคนมองเรายังไง หรือว่าเรารู้สึกยังไง เรามองตัวยังไง ชอบขี่บิ๊กไบค์สมัยเด็กๆเนี่ยผมเรียนหนังสือที่อังกฤษ แล้วน้องชายคุณแม่เนี่ยเป็น engineer ที่บริษัทโรลส์รอยแล้วก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ที่บ้านนี่ก็จะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตลอดเวลาแกะเครื่องถอดเครื่องก็เลยสนใจก็เลยติดแล้วก็เริ่มหัดขี่ตั้งแต่ตอนนั้นอายุ 15 เองไหมฮะแล้วก็กลับมาเมืองไทยก็ขี่มาเรื่อยๆ แล้วก็ไปอยู่ในชมรมของฮาร์เลย์มันเป็น freedom ฮะเวลาขี่รถมันให้ความรู้สึก independent แน่นอนมันอันตรายแต่ก็ต้องระวังนะฮะเราไม่ได้ทำอะไรที่ออกนอกกรอบ ผมเป็นคนแบบทำงานเร็วนะตัดสินใจเร็ว ก็ขับรถเร็วด้วย <laughs> เจอตั๋วตลอดเวลาเจอใบ cer อยู่เรื่อย ผมไม่ชอบเนี่ยจะนั่งประชุมกัน 5-6 ชั่วโมง นะมันไม่ค่อย make sense คือผมอยากให้ทีมเวลาประชุมเนี่ยรู้ล่วงหน้าเลยว่า เวลาเราจะประชุมเนี่ย outcome ของประชุมคืออะไร decision ที่อยากได้คืออะไร จริง ๆ แล้วเอาคือถ้า serious นิดนึงอ่ะผมคิดว่าผมชอบ P-C-D-A Plan Check Do Act ซึ่งผมเรียนมาจากบริษัทฝรั่งสมัยเริ่มทำงาน ทุกวันนี้ก็ยังใช้ความคิดแบบนั้นอยู่ ตัว P คือการคิดการ plan นะเสร็จแล้วก็ดูพอดูเสร็จก็เช็คเช็คว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเราทำถูกไหม ถ้าถูกก็โอเค ถ้าไม่ถูกก็ต้อง take action เราจะแก้ยังไง อย่างแรกเลยให้เข้าใจกิจการก่อนว่า business เขาคืออะไร opportunity อยู่ที่ไหน risk อยู่ที่ไหน เราจะ capture ยังไง เราก็เริ่ม plan แล้ว ก็ต้องดูว่าความสามารถขององค์กรเนี่ยอยู่ที่ระดับไหน หรือที่ไหนที่เราแข็งแรง เราก็มา plan แล้วโอเคเราเก่งเรื่องการผลิต quality เราดี เสร็จก็มาดู marketing โอเคเป็น opportunity เราก็ต้องทำก็วางแผนวางกลยุทธ์ไว้ สิ่งที่ผมเปลี่ยนเยอะก็คือการลดแลกแจกแถม สมัยก่อนแม็กเนี่ยจะซื้อ 1 แถม 1 ตลอดนะถ้าสังเกต 7-8 เดือนหลังเนี่ยผมไม่ทำแล้วนะเพราะผมว่ามัน destroy brand นะเราต้องสร้าง value ให้แบรนด์ แม็กก็อยู่มา 47 ปีแล้ว เราก็ build business มาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ Mac เนี่ย opportunity เยอะมาก อย่างแรกถ้าผมมองกลยุทธ์ไปข้างหน้าเนี่ยก็คือเรื่อง store productivity นะเรามีจุดขายอยู่ จุด interface กับลูกค้าเนี่ยเกือบ 600 จุดนะถือว่าเยอะมากนะเราก็ต้อง make sure ว่า 600 จุดเนี่ย productivity ดีนะ ผมสรุปให้ง่ายๆเลยมี 3 ข้อนะของเต็ม ร้านสวยขายเก่ง แต่ว่า consumer หรือลูกค้าเราเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเราจะต้อง tailor made product ให้ถูกกับ need ของลูกค้าเราในร้าน location ของร้าน เราต้องมีจำนวนให้ถูก มี sizing ให้ถูก มี variety ให้ถูก แต่ว่าเราก็มีกลุ่มลูกค้าที่ยังไม่ได้ สัมผัสกับ Mac เราก็ต้องเข้าไป build awareness โดยการที่มี product ที่โดนใจเขานะฮะนั่นก็จะเป็นเรื่อง product development ออนไลน์ก็เป็นอีก opportunity หนึ่งเราต้องทำ CRM มี customer base เรามี member เนี่ยเกือบ1.8 ล้านให้เขา interact กับแบรนด์ นอกจากนี้ก็จะมี longer term นะ Mac ยังสามารถขยาย portfolio ได้อีก แต่นี้จะขยายไงผมยังไม่บอก <laughs> ถามว่ามีแผนที่จะไปต่างประเทศไหม ผมคิดว่าอยากไป แต่ question คือ how and when เราก็ต้องรอดูจังหวะ มันมีหลาย element ที่ต้อง consider 5 year plan เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ ผมว่าที่ดีเนี่ยคือประมาณ 3 ปี เพราะว่าโลกเราเปลี่ยนมากเลย short term จะเป็น foundation ที่จะเข้ามา build mid term ได้นะ long term เนี่ยมันต้อง manage environment ทุกวันนี้เรามี inflation เรามี hyper inflation ค่าน้ำมันขึ้นเนี่ย 12 เดือน from now เนี่ยเรายังไม่รู้เลย อย่าว่าแต่ 5 ปีเลย 60 เดือน เอา 12 เดือนก่อน environment เราเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา อย่างทุกวันนี้ cost material cost ขึ้น เราก็ต้องหาวิธีที่จะ manage เอางี้ดีกว่า the plan is never finished มัน evolve ปีนี้เราทำได้ benchmark เท่าดีเท่านี้นะ ปีหน้าเราก็ raise the bar ทำให้มัน challenging ขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องมี flexibility adaptability แล้วก็ speed ในการเปลี่ยน ซึ่งเป็นข้อดีของบริษัทที่ local เราสามารถ move ได้เร็ว เรามี agility สูง